สวัสดีครับพี่น้องครับ คิวนี่พาออกมาทงไห้ทงหน้าครับ ฝนกำลังตกครับทั้งบ้านผมอำนาจเจริญ อันนี้หน้าหน้าแม่เฒ่าครับ เดี๋ยวพาไปเอางัวเขาคอกครับ ฝนจะตกแล้ว นี่นะอาชีวิตบ้านๆครับ ปลาปลาหญ้าเพิ่นเบิดเลยเขาเจ้าปลูกหญ้าไปให้งัวนะครับเนาะ โอ้งัวเพิ่น นี่พอเฒ่าไม่เฒ่าผมก็ปลูก ปลูกหญ้าให้งัวให้กันครับ นี่แม่นเดินมันคอกงัวเพิ่น น้องสากับน้ำ บกไปหลายครับช่วงนี้กำลัง เติมขึ้นมาเนี่ยแหละครับสาแต่ละทงเลย ซึ่งน้องนี่ก็แห้ง เพิ่นมาปลูกไว้ทงฟังทั้งดีครับ แล้วก็อยู่กรุงเทพนี่คือฮ้อนบรรยากาศแนวนี้คักแล้วครับ แต่ว่าก็ ฮ้อนในจักหน่อยครับบ้าน บ้านเฮาฮ้อน บ่คือกรุงเทพครับเพราะมีตึกหลบแต่ว่าห่างไกลโควิดแน่นอนนะครับแนวนี้ มาอยู่บ้านก็บ่ได้ไปสุงสิงกับไผอยู่ไผอยู่มัน นี่แหละ หน้าเพิ่นบ่ได้ไถหดอยู่ครับเพิ่น ถ่ารถอยู่รถก็รอคิวกันหลายครับรถอยู่บ้านก็หลายคันเลยแต่ว่า บ่ได้นั่นเพิ่นสิมาไถหดเพิ่นก็สิหว่านปุ๋ยแล้วก็ จังสิหว่านข้าวแต่ว่าหน้าผมหว่านแล้วแล้ว มื้อนี้ละหว่านรอบที่สองหน้าผมแล้วเรียบร้อย มื้อนี้เลยมาเบิ่ง ผมมาเล่นธงนำ พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าเนาะครับ แม่เฒ่าเพิ่นกำลังไปเอางัว ลูกเขยถ่ายคลิปครับแม่เฒ่าเอางัว <laughs> คักบ่ผม งัวน้อยเขาก็ออกมาก่อนพวกผมจะมาช่วงเมษามั้งนั่น หรือก่อนเมษาเนี่ยแหละนี่งัวน้อยเดิน มีงัวสองแม่ครับกับลูกหนึ่ง โอ้บรรยากาศกำลังดีครับ ฝนมันมาจากทั้งผู้ฝนทั้งอำเภอ ฟังทั้งหมดเป็นอำเภอเสนางครับ แต่บ้านผมอยู่ หมู่บ้านผมอยู่อีกฝากทั้งผู้ เข้าไปประมาณสองโลกว่าฮอดบ้าน หน้าผมยังเป็นหน้าตีนบ้านเนาะครับพี่น้อง อาจจะมีเสียงล่มเข่าเด้อครับ เนี่ยหน้าหน้าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าผมก็ ทงทั้งนี้เพิ่นมาเสาเห็ดเนาะครับ น้ำคู่ก็ไผ่พูนก็ไผ่ก่อหลังพูนพูนครับปลายมือผมออกมา อันนี้เพิ่นเสาหน้า หน้าพี่ชายเพิ่นให้เฮ็ด พี่ชายเพิ่นบ่สำบายเพิ่น เลยให้น้องชายเพิ่นมาเฮ็ดครับ พ่อเฒ่าใหญ่ เคยดีเด่นแท้ๆได้ผมเนี่ย <laughs> งานบ่หนักเนาะให้แม่เพิ่นย่างออกกำลังกายเนาะ แต่ทั้งบ้านพวกผมก็เน้นเน้น เน้นเลี้ยงหญ้าปลูกหญ้าเลี้ยงเนาะครับเนาะ อืมมันเนี่ยผมมันตื่นบ่ว่าแม่ ว่าหน่อยก็ขี้ดื้อโดดโด้งๆอยู่ โอ้ง่วงคือแม่งามแต่ มันตื่นข่อยบ่แม่ ฝากห้องเบิ่มอยู่ครับ <laughs> มันมันดื้อเนาะงัวน้อย อืมลูกกระต้มเมียโอ้เป็นเงินเป็นหนายดอกเนาะ <laughs> สมัยก่อนนี่เลี้ยงงัวอย่างงัวโครงการเนาะแม่เนาะ สมัยก่อนเลี้ยงงัวโครงการออกลูกแล้วก็ขึ้นเขาเจ้า กูมือนี่เป็นงัวเจ้าของเองแล้วซื้อมาใหม่ บรรยากาศที่กรุงเทพบ่มีครับนั่น บรรยากาศที่กรุงเทพบ่มี พอเขาคอกแล้วบ่มันสิบ่ตกบ่แม่ฝน
มันตกกว่านี้หญ้าเกี่ยวไว้อยู่
อืม
เจ้าหญ้าเห็นมัน จะเอาเขาที่นั่งมันนี่จะเอาเขาที่หญ้าเกี่ยวนี่พอ
นี่จึงเป็นหน้าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าผมครับบัด นี่ละให้ซุ่มนี่ละให้เดียวขันผมจะพูน พูนจนหอดกกพูน แล้วก็อ้อมมาพี่ครับอ้อมมาพี่ มีสองแถวนะหน้าเพิ่นมีแถวนี้กับแถวนี้ เพิ่นพากันเฮ็ด หน้า นี่นี่ยังอยากหยอกบ่ เข้าคอกครับ พามาเบิ่งบรรยากาศสิครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมคลิปครับ ฝากกดติดตามช่องน้ำแน่ครับพี่น้อง บ่อยากเข้าคอกอยู่เด้บันหน่อยๆ อยู่ไรงัวน้อยเข้าคอก ไอ้งัวน้อยเข้าคอกแล้ว มันสิบ่ซนบ่นั่น
หนีเพี่ยวอย่าไปนี่มันน่ะมันสิแล่นหนีนั่น ไป
<laughs> ความดื้อของงัวน้อยครับ <laughs>
เออมันกำลัง
มันกำลังดื้อ
ไป
<laughs>
นี่แม่ไม่ห่านกับบ่อยู่บ่อยู่
นี่นะครับ
เออ
อยู่อยู่ในห้างมีมีหญ้าเกี่ยวไว้นะครับเนาะ
เอาสิปิดอยู่มันเดี๋ยวเห็นกลุ่มมันคือมันหยานคือ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับขอบคุณหลายเข้ามารับชมครับสวัสดีครับ
ไป ไปเนี่ย ไปสิมือไป ไป